สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิวของช้อปปิ้งนะคะ โอ้โหเกือบเดือน <laughs> เกือบ1 เดือน เพิ่งจะได้ไปซื้อของนะคะ อันนี้ไปซื้อแค่ใกล้ๆตรงนี้ไม่ได้เข้าไปร้านไม่ได้เข้าไปไกลนะ พวกปลาพวกอะไรไม่มีเนาะไม่ได้มา เนี่ยในผักกาดแก้วนะคะผักกาดแก้ว ของบางอย่างยายจำราคาได้แต่ยายจะบอกนะ อันนี้ก็ประมาณ20 บาทไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะยังไม่ได้ชิมลองมาอันเดียว ถ้ารู้ว่าอร่อยก็จะซื้อมาสักหลายๆอยู่หรอกเนาะแต่ว่ามันไม่รู้บางทียายเคยซื้อมาไม่มีรสชาติเลย ได้แตง <laughs> ไว้ตำส้มตำกินได้หัวอันนี้เนี่ย ก็เอามาไว้ตำส้มตำนี่แหละหัวโคราบีนะคะ ขาดไม่ได้เนี่ยผักสดๆ <laughs> ผักสดๆนี่ เอ้ยมะม่วง โลกหนึ่งก็ประมาณ20 บาทนะ เดี๋ยว บีบเลือกเอาแต่ลูก <laughs> เลือกเอาแต่ลูกแบบ ไม่เคยซื้อกินสักทีนะครั้งแรกที่ซื้อกินเนาะเนี่ย โอ้ยน้ำลายไหลพริกเกลือ โอ้ยหายใจไม่ออกวันนี้เดี๋ยวจะพาชิมนะคะพริกเกลือโอ้ยพูดถึงเปรี้ยวหรือเปล่าไม่รู้ยายไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือหวานนะฝรั่งเขาไม่กินหรอกเปรี้ยวเนาะ โอ้อุตส่าห์ซื้อมาตั้ง2 ลูกเดี๋ยวมาชิมกันยังไม่เคยกินนะยังไม่เคยซื้อครั้งแรกเคยเห็นอยู่อย่างนี้เห็นขายบ่อยอยู่แต่ว่าไม่เคยซื้อกิน มันดิบนะเนี่ยทำไมเขาเอามาขายฝรั่งซื้อไปทำอะไรล่ะมะม่วงดิบๆอย่างเงี้ยเขาไม่รู้จักกินมะม่วงดิบแบบเรา ก็ได้มาเยอะแยะเลยนี่โยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆโยเกิร์ต เอาไว้กินบางทีตอนเช้ายายตื่นสายอะไรเงี้ยก็ไม่ได้กินข้าวก็กิน ยาสีฟันนะคะ ช่วงนี้ทำขนมปังบ่อย <laughs> ยีสต์ผงยีสต์ อันนี้ก็ชีสนะคะ อันนี้ก็พวกไส้กรอกพวกไส้กรอกพวกแฮมพวกอะไรของแฟนยายนะแฟนยายเป็นคนซื้อ อันนี้กระป๋องหนึ่งประมาณ30 37 38 บาท กะทิ400 มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ขิง ได้ขิงมานะคะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้ขิง ไม่ค่อยได้ทำอะไรเราก็ซื้อมาไว้ น้ำมันเนี่ยน้ำมันที่ว่าดอกอันเนี้ยที่ว่ายายเคย ที่ว่ายายเด็ดใบมันมากิน ที่ยายเด็ดใบมันมากินกับส้มตำน่ะนะคาโลน่า เนาะ ผ้าอนามัย โยเกิร์ต กะทิ ครีมนวดผม ขนมซื้อมาไว้อย่างนั้นแหละเพื่อนๆเวลาบางทีเวลาอยากเนาะ นานๆไปทีก็ ซื้อมาไว้เนี่ยยายไม่รู้นะใครรู้อยู่เยอรมันบอกยายยายยังไม่ได้อ่านเต็มที่หรอกยังไม่ได้อ่านเต็มที่ผมยายช่วงนี้หน้าหนาวยายเคยบอกว่ามือมันช็อตนะ มือมันช็อตผมก็ช็อตเหมือนกันนะเพื่อนๆพอเราหวีไปมันก็ฟูฟูเหมือนกับว่ามันแห้งยายหาซื้อน้ำมันใส่ผมมันไม่มีระห้างมันเล็กยายก็เอาวันนี้ไม่มันใช่ นั้นไหม ครีมหมักผมหรืออะไรหรือเปล่า ยังไม่ได้ดูหรอกแต่คิดว่าเห็นกระปุกกระปุกแบบนี้เนาะยายไม่เคยทำอะไรกับผมหรอก มีแต่สระกับนวดแค่นั้นแหละผมยายเนาะยังไม่เคยได้ทำอะไรสระนวดสระนวดแต่ว่าตอนนี้มันแห้ง เหมือนกับว่าเวลาวีเนี่ยมันก็จะฟูฟูนี่ นี่ยังไม่มากเท่าไหร่นะ ยายก็คิดว่ามันหาน้ำมันใส่ผมไม่ได้ก็ว่าน่าจะเป็น ครีมหมักผมคิดว่านะเดี๋ยวยังไม่ได้อ่านหรอกคิดดูคิดดู ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนะคะ โยเกิร์ต ยายก็ดูดีมันเยอะไม่รู้จะบอกราคายังไงบอกไม่ถูกบางคนบอกราคาหน่อยโอ้ยยาย เจอไอ้นั่นมันบอก มันจำโอ้มันจำได้แค่ บางอย่างเหมือนไอ้เนี่ยไม่กี่บาทเนี่ย ถุงเนี่ยกี่กิโลเนาะนี่ดูก่อน3 กิโล 3 กิโลไม่ถึงไม่รู้ว่าถึง100หรือเปล่านะเนี่ย มีอยู่ไอ้นั่นที่ยายซื้อมาเนี่ยมันฝรั่งก็เท่าไหร่เนาะ7 โลครึ่ง เนี่ยเวลายายมารอไอ้นี่มัน7 โลครึ่ง ไม่ถึง100อ๋อเดี๋ยว3 ยูโรถึงอยู่100นิดๆเพราะว่า1 ยูโรมันเท่าไหร่35 36ใช่ไหม70 100 <laughs> 100นิดๆเนี่ย7 กิโลครึ่งมันฝรั่งวันนั้นแฟนยายซื้อมา20 กิโล มันหัวเล็กแฟนยายก็เลยแบบอันนี้แบบว่ามาทำเฟรนช์ฟรายทำอะไรอะเนาะ เพราะว่าอันนั้นมันหัวเล็กมันขี้เกียจปอกก็เอาไว้แบบต้มทั้งเปลือกนี่เห็นมันใหญ่ก็เลยซื้อมามันฝรั่งถูก ผักก็ถูกแต่ว่าไม่ใช่ผักของมาจากเยอรมันอะมาจากไหนไม่รู้เนี่ย3 กิโล100นิดนิด อันนี้ก็มันฝรั่ง <laughs> มาดูไอ อันนี้ก็กระดาษทิชชู่กระดาษชำระเหมือนเดิมนะคะนี่ อันนี้ก็กระดาษไว้เช็ดในครัว ขนม <laughs> ขนมคุกกี้ขนมเค้กอะไรเนี่ยเอาไว้ พวกนี้มันแบบว่ามันเอาไว้ได้นานเอาไว้ได้เนาะจะซื้อไว้ นี่ขนมปัง ไม่ได้มาเลยหมด ขนมปังที่เขาทำที่แฟนยายเคยซื้อมาแช่แข็งไว้ที่ไปนี่ไม่ใช่อะไรหรอกขนมปังหมด <laughs> แล้วก็ไปเอายาด้วยอันนี้เนี่ยมีอยู่อันเดียวเลย เนาะเดี๋ยวนี้ยายก็ต้องได้ทำขนมปังบ่อยแล้วแหละไม่มีขนมปังแช่ เนี่ยนี่ก็พวกเค้ก <laughs> แฟนยายซื้อทั้งนั้นแน่ๆอันนี้เอาไว้กินกับกาแฟอะไรอย่างนี้เพราะว่าแฟนยายซื้อทั้งนั้นไม่ใช่บอกนี่ของยายต้องออกความหวานหวาน นี่ที่ยายกำลังจะบอกว่าถูกเนี่ย1 ยูโร กิโลละเอ้ยไม่ถึงกิโล750 กรัมดูสิหัวเบ้อเร่อเลย1 ยูโรประมาณ36 บาท35 36 บาทเนี่ย7 ขีดครึ่ง <laughs> ดูดิหัวไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนของยายหรือเปล่าเดี๋ยวยายต้องไปชิม เดี๋ยวต้องไปแกะชิมมันนะ เห็นมันไม่แพงนะยายก็เลยซื้อมา ปกติไม่ค่อยได้ซื้อไส้ <laughs> ไส้กรอกแฟนยายซื้อไส้กรอกก็ได้มาเยอะเหมือนกันอีกนะ แต่ว่า อันนี้ก็ อะไร มันฝรั่งบด มะนาว ยายกำลังจะพูดยายพูดกับแฟนยายอยู่นะ น้ำมันอีก ชีส นมได้นมอีกนมอีกนี่นมอยู่นี่ นม ได้มาเยอะมากเลยเพื่อนๆยายกำลังพูดกับแฟนยายอยู่ว่า กำลังพูดกับแฟนยายว่า ดูดิ ดูดิเทียบเลย นี่ เห็นไหมเพื่อนๆยายกำลังพูดกับแฟนยายอยู่ว่าเมื่อกี้ที่กำลังพูดถึง เงินไทยน่ะ มันแปลกเนาะเวลาเราไปใช้ไปอยู่เมืองไทยเนี่ยเราใช้เงินเยอะนะเพื่อนๆอยู่นี่ของ บางอย่างมันก็แพงอะนะแต่ว่า ใช้เงินประหยัดกว่าเมืองไทยอีกนะคะคุณ ทำไมยายถึงว่าพูดว่า ใช้เงินประหยัดกว่าเมืองไทยอยู่นี่นะเพื่อนๆ ของบางอย่างมันก็ถูกบางอย่างมันก็แพงอะเนาะแต่ว่าสำหรับผักมันก็เป็นผักของทางนี้อะเนาะแต่บางอย่างที่ว่าเป็นของไทยมันก็ แพง ค่าครองชีพมันแพงแต่ว่ายายว่าอยู่นี่ ไม่รู้นะความรู้สึก อยู่เมืองไทยเหมือนกับว่าโอ้เราไปแลก1 ยูโรมันได้35 36 บาทใช่ไหมเพื่อนๆโอ้เงิน1,000 2,000นี่ไม่เยอะนะ 1,000 2,000นี่ไม่เยอะเวลาเราซื้ออะไรอู้ถูกจังนะ1,000อะไรเงี้ยเอาที ตีซะว่า1,500 1,500นี่มันถูกของโอ้อนุ1,500มันถูกแต่ว่ามาอยู่เมืองนอกน่ะ1,500นี่ก็คือ50ยูโรเพื่อนๆ50ยูโรสำหรับยายต๊ะแพงมากๆเลยนะ แพง มันยายบอกไม่ถูกอ่ะ เมืองไทย1,500นี่ นิดเดียวเองไม่แพงเหมือนกับยายซื้อของนี่นะ ซื้อของเนี่ยหมดไปประมาณ80ยูโร ก็เกือบ 3,000 2,000 กว่าบาทโอ้ 2,000 กว่าบาทได้ของตั้งเยอะแยะ 2,000 3,000 บาท ได้ของเยอะแยะแต่มาพูดถึง80ยูโรสำหรับยาย แพงเยอะมากๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า อยู่นี่ แบบเงินมันน้อยอ่ะ เหมือนกับว่าเงินเดือนพูดถึงน่ะเงินเกษียณแฟนยายก็ไม่เท่าไหร่เอง1,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะ1,000 กว่าบาทเวลาเรามาซื้อของ100ยูโรหรือ80ยูโรนี่ มันเยอะนะเพื่อนๆนั่นแหละ อยู่เมืองไทยถ้าเราไม่รู้จักคิดอะนะเหมือนกับว่าอู้ถูกก็ซื้อซื้อซื้อเพราะว่าเงินมันแลกได้เยอะนะแต่พอมาคิดยูโรแล้ว แพงเหมือนกันเนาะ นั่นแหละความรู้สึกนะไม่รู้ว่าคนอื่นแต่บางทียายเคยพูดกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนเขาก็ว่าเหมือนกันอะเนาะ อยู่เมืองไทย จ่ายไป 1,000 2,000 5,000หรืออะไรเงี้ย นิดหน่อยไม่เยอะ แต่ว่าอยู่เมืองนอกโว้อยู่เมืองนอกนะเพื่อนๆถ้าใช้ไป100ยูโร200ยูโรนะ แบบมันเยอะมากเลยอะ เนาะ ไปแค่นี้แหละอันนี้มา อัปเดตให้ดู1 เดือน <laughs> 1 เดือนไม่ได้ไปเพื่อนเอ้ยปลาวันนี้ยังไม่รู้ทำอะไรนะเอาปลาออกมาอันนี้ก็ ใบ เนี่ยอย่างนี้แหละยายบ่าย 2 บ่ายโมงแล้วเนี่ยเพื่อนๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยกว่าจะเก็บกว่าจะเอาลงห้องใต้ดินเอาปลาออกมาว่ามันมีผักเยอะว่าจะทำเมี่ยงปลากินไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะ ไปแค่นี้แหละบ๊ายบายคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ